ค่ะ วันนี้เราจะมาอัดน้องข้าวหอมกันนะคะ
หนูจะอ่านกับแม่
น้องข้าวหอมวันนี้ใส่ชุดสีพัดแฉวใส่โบสีแชมพู
แม่อัดคลิปดิ
แก้มสีแชมพูลิปสีแชมพู วันนี้
แม่ อัดคลิปสิ
ข้าวหอมใส่กางเกงในสีอะไรคะ โชว์หน่อยได้ไหมคะ
อืม
เอาหอมไม่คุยกับน้าเลยนะ
แม่อัดคลิปสิ
แป๊บนึง
ไม่ยอมอัดคลิปเลย
โอ้โห น้าอุตส่าห์พาไปเที่ยวนะวันนั้นน่ะ ให้โยนตะกร้าด้วยตั้งห้าสิบบาท ไม่คุยกับน้าเลยนะ แถมยังซื้ออะไรนะ
แม่บอก
ไอ้เป่าๆให้ด้วยอ่ะ ขนมเป่าๆอ่ะ
เป่าๆคืออะไรอะ
ก็ขนมเป่าๆแล้วก็ขนมเยลลี่อะ
วัดบวชที่เธอไปวัดบวชไหนอ้วนมันมีเนี่ย
วัดโบสถ์อะไรหลวงปู่เทียนอ่ะ
อ๋อหลวงพ่อเทียนอ๋อ
ข้าวหอมไม่รักน้าเลยนะเดี๋ยวนี้ใช่ไหม รักหรือไม่รักหึรักหรือไม่รัก ไม่ได้ของเล่นนะดื้ออะ
รัก
ไม่หอมแก้มหน่อย
ได้แมวได้แมวน้อย
ฮะ
ได้แมวน้อย
อะไรแบบนั้นมาหอมแก้มหน่อย
อ๋ออันนี้มันหมาหรือแมวเนี่ย
น้องให้หอมแก้มหน่อยงั้นนะไม่ชวนพี่รัฐมาหานะ ถ้าเกิดเขาหอมไม่ ให้น้าหอมแก้มนะจะชวนพี่รัฐมาหา เร็วๆอยากให้พี่รัฐมาหาไหม
อ๋อ อ๋อก็จุบสิไม่จุ่มอ่ะ
ก็ขยับไม้ใกล้ดิ
เฮ้ยก็เหยียบมาใกล้ๆแล้วก็ไม่จบ
ก็ขยับไม้ใกล้ตรงเนี้ย
เนี่ยเนี่ยไม่เอาเอาแค่นี้อ่ะไม่
เอาขยับมาส
จุบิเลย
เอ๊ะ
ข้าวหอมไม่น่ารักเลยนะ
ก็น้ำหมวยไม่จุบตรงไหนอ่ะ
ผมจะบอกพี่รัฐเลยไม่ต้องมาเลยข้าวหอมดื้อ
หนูก็จะบอกพี่รัฐว่าน้ำหมวยดื้อ
เขาไม่มาหรอกว่าเขาข้าวหอมดื้อ
น้ำหมวยดื้อ
ข้าวหอมไม่รักน้าไง
น้ำหมวยดื้อ
ถ้ารักน้าให้น้าหอมแก้มก่อน
ก็น้าไม่ยอมหอมแก้มอ่ะหนูก็มาใกล้ๆแล้วก็ไม่ยอมหอมแก้มอีก
ขยับไม้ใกล้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยอีกแล้ว
เร็วเร็วตรงนี้
อื
มันหอมไม่ถึงอ่ะ
ม
เนี่ย
ง่วงแม่ แม่
ทำไมข้าวหอมตัวร้อน
ใช่มันตัวร้อน
พาไปฉีดยาเลยเจ๊
ไม่นายหนูเล่นกับนายแล้วใช่ไหมแล้วนายเป็นหวัดอยู่
อ้าว
แล้วนายนายชวนหนูไปเล่นนะ
ฮัลโหลหนึ่งเก้าหนึ่งเหรอ มารับข้าวหอมเลยข้าวหอมไม่สบาย
เอามาเร็ว วันนี้จะมารีวิวอะไรคะ
อันนี้เป็นรูปลิงไม่เอา
ไม่ใช่
เฟซบุ๊กเป็นลิง
ก็จะเอา ไม่ใช่ เอาเร็วๆเปลี่ยนให้แล้ว